สวัสดีค่ะ สาววาวาค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตอีกวันหนึ่งนะคะวา ก็ ก็ตอนนี้ก็ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เริ่มหายดีแล้ว แต่ก็ยังมีไอบ้าง ตอนนี้จากสามีวาก็ คุณสาดีขึ้นดีขึ้นบ้างแล้วค่ะ เมื่อวานจะเมื่อวานนางนอนสม แต่ <coughs> แต่คนที่เป็นหนักตอนนี้ก็คือลูกชายคนโตวานะคะ ขนาดว่านางไม่ค่อยได้คลุกคลีกับวาน แต่นางก็ยังติดนะคะ พยายามพยายาม คือพยายามพยายามดูแลเขาอยู่ว่า เพราะว่าเห็นเขาไอหนักมากวาก็ ทำน้ำน้ำขิง ใส่ขิงใส่ ใส่ พวก ของสมุนไพรบ้านเรานะคะ พยายามทำให้เขาดื่มนะคะเพราะเห็นเขาหนักเขาไอไอแบบ ไอตลอดเลยค่ะ ก็เลยกลัวมันจะเข้าปอดนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าจะ อัปเดตอีกทีนะคะ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวไป ไปทำอะไรกินก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ วันนี้จะตำส้มตำกินนะคะ ตามไปกันเลยค่ะ กินแกงอีหยังก็บ่แซ่บคืออันตำ
ตำมะเผ็ดเนาะ
<laughs> กินอีหยังก็บ่แซ่บคือการตำนะคะ คือตอนนี้ก็ตำ เดี๋ยวนะคะ ให้ดูว่า
จากบ่เบิ่ง
เอาเหรอ อุ้ย ขอโทษ นี่เด้อจ้าตำแตงมากินตำแตงค่ะพี่น้อง ไอ้สังเกตไหมว่า
ซีซี่มันเนี่ย
จ้ะใครพี่สีซิมกับซิมค่ะ อันนี้มีอันนี้ให้ฝรั่งกินนะจ๊ะ
กำลังดังเนาะ
แกง มัสมั่น
มันโอเค
มีไตปลาแห้ง หมูทอด กินซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วจ้ะ มีผัก ผักอันนี้นะคะ ผักขมๆแหน่จักหน่อย
ผักดักคุรา อืม
ผัก กัด
ทำขนมจีนกินเถอะด้วยทำอะไรกินพรุ่งนี้วันนี้
เอาสิแกงส้ม
เอาแกงสมอ่ะ
แกงส้มบ่แม่นบ่แกงส้มใต้มื้ออื่น
ในสมัยพ่อแม่เราอะ
มาเด้อค่ะ น้ำตาลก็สิบ่มีกิน
เพิ่นก็สิว่าเป็นบ้าเท่านั้นล่ะตำบักหุ่งเอาน้ำตาลใส่น้ำ มันเป็นของหวานเพิ่นก็สิว่าอีก อันที่นั่งอันนี้ได้บ่กล้องซูมอีหยังนี่บ่นี่
หืม อืม
เหรอ
อืม
Ja, ringte han ringsjåføren og
ที่นั่ง ได้กล่องซุ่มกันละ
อืมโอ้เดี๋ยว
Han ringte han var på Jokeren.
มาได้จ้ากินข้าว
เตรียมตัวไว้ด้วยพวกเจ้า ที่ว่าพร้อมส่งน้ำพะนะ บอกคนนี้ก่อน
เตรียมตัวเด้อซุมเจ้าว่าซั่น
บ่ไหวเด้อถ้าเฮ็ดคนเดียวสั่นเพราะว่าค่าร้านตรงนั้น
หารกัน
ค่าร้านเอาขึ้นเพราะว่าค่าร้านแพงเลย
Privatbilen og den
ต้องไหนทำได้ค่าร้านลบนั่งว่า
så kommer rundt svingen.
ว่าเออพอดีแล้วพอดีพวกพี่มาเที่ยวพับเขาก็เปิดแล้ว อุ่นเกนออสการ์แล้วพี่ก็สิ เขาป่วยบ้าก็สิโทษน้อยมีหยัง มาเปิดร้านให้แน่เอากุญแจมาเปิดร้านให้แน่สิเฮ็ดหยังพวกพี่สินอน
สินอน
มาสองห้อง
Bak på hjørnet der.
สามก็ห้อง ซักผ้าห้องซักผ้ามีหม้องก๊อก แล้วก็เอาโต๊ะไว้มันสินั่งกินข้าวก็ได้ แล้วก็ปิด หรือว่าเขาถ้ามือเขาก็นั่งกินข้างหลังร้าน เปิดหลังร้านแล้วก็เอาสาไปปูมองเทิงแชกแกก็ได้งาม ถ้าลูกไปมันสิได้เรียนเล่นนั่งว่า
เขียนแบบ ก็คือถ้าเพื่อนไปก็ต้องให้เพื่อนใส่แบบ ทีมงานมาใส่ซะ
อืมต้องใช้แล้วอ่ะ มันจังหนานับถือเขาว่าค่ะ ใส่
อือหือน้ำมันเยอะมากเลยอุ๊
เป็นชุด อืม
อมน้ำมันคัก
ชุดเป็นเขา
Jeg snakket med han Tore, han gamle kjørelæreren.
มันเก่าแล้วแต่บ่ได้เก่าหรอกมันน้ำมัน
Så jeg sier det,
พี่ทอด
ser du sto og venta på bussen en dag.
ไก่ที่มัน
Fikk du lappen ifra det igjen? Ja, jeg hadde det. Ja, jeg må bare til hodet. Jeg må sikkert på det hodet, sa han. Men jeg finner ikke ut hva det er for noe.
กินหยังก็บ่แซ่บคือตำบักหุ่ง
Han håpet jeg skulle finne ut hva det var for noe, at han kunne gå hjem og men fikk han ikke, så fikk han ikke.
จั่งซี้ แหละคนบ่ รู้จักอัน เฮ็ด
Det var ikke noe å gjøre med det, sa han.
เฮ็ดโตแบบสูงๆบ่ได้ <laughs> เพราะว่า จั่งใดมันก็
ทำตัวรวยไม่ได้ไง
มันทำ
Feil, sa han.
ทำตัวรวยนี่ไม่ถนัดแต่ ทำตัวสูงไม่ถนัด เพราะว่าเรามันไม่สูง
เตี้ย
อืม
Jeg vet ikke hvor gammel han er. Var han syttifem nå nettopp?
ใช่ไหม เรื่องจริง
Og så kjørt bil hele livet.
อืม
เป็นไฮโซไม่ได้หรอก
อันนี้มันจะออกขมๆหน่อยนะเนาะผักอันเนี้ย
Bussen tre ganger, så da stoppa jeg og avslutta med meg, så da.
Vi kan ikke snakke om det, han har ikke sett hva det var for noe. Men han har fått det i hvert fall igjen, da.
ถ้าไม่เกรงใจเนี่ยกินมือเลยได้เนี่ย คันบ่เกรงใจว่าแซ่บมือนะจ๊ะ ผัดใส่หมูสับก็แซ่บนะเอ้ยผัดใส่หมูนะเนื้อหมู
อืม ใช่หมูสับอ่ะ
หมูสิ้น
กับตับเออ อืมเผ็ด เผ็ดอย่างวะ
Nei, det heter Trekanten, det som han her. Trekanten Trafikk.
Ja, det var sånn ettertid, det det det
Å ja.
er ikke så lenge siden dem det begynte.
Ja, det har jo vært så lenge jeg har vært her oppe.
Ja, men og så jeg jeg kjører opp i mi åtti, det er noe.
Det er ei stund siden.
Ja. Nei, jeg tror ikke het Trekanten da òg, men.
Nei.
สิพากันไปกงอะ เพิ่งมาจิจองกันตอนนี้
หืม
ยกนี้ก็ร้อยกับจองกันบ่ได้ เดือนหน้าคุณบ้าง
เนาะ
อืม ไปกับบ่พากันแพง บ่แพงเหรออาทิตย์เดียว
ไม่ค่อย
มันเต็ม
มัน มันลืม
Forsvinner de
เพราะว่า ซุมเฮาก็มัวแต่ยุ่งๆติดโควิดกันไง
มันบ่รู้ไงว่าผู้ใดสิเป็นผู้ใดสิหาย
อืม
Sånn at det er her eller
พุ่นเดือนหน้า พอพากันเบิ่งมันนอนได้สิบคนหลังหนึงอ่ะ
อืม
เขาบ่ทันได้จองเขาให้มีเงินคุยกันก่อน
เพราะว่า
Lager ene symbolet.
อยู่ๆอะ หนูที่แบบ นางพูดโพล่งออกมาว่า Vinterferie จะไปไหนวะสัน เออว่าเออว่าจะไปกรงกัน เออลืมไปเลยเนาะเพราะว่า
ก็มันป่วยเห็นแหล้วเนาะ
เออเพราะว่าต่างคนต่างป่วยต่างคนต่างติดโควิดมันก็เลย พอได้กินส้มตำมันก็มีแฮงเนาะ ค่ะ
ได้ไป กินบ่
ไป เอา เขาเป็นเคยนำบ่
พอแล้วสิเว้า
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วจ้าแล้วก็ ของหวานตบท้ายจ้ะ มะม่วงมะม่วงสเปนนะจ๊ะ บ่เปรี้ยวดอก บ่แซ่บคือมะม่วงบ้านเฮาดอก
แต่ก็พอแก้ขัดได้อยู่นะคะ
อืม กินแก้ขัดกินแก้อยากเออแก้อยาก กินแก้อยากอ่า กลับไปเมืองไทยเฮายังไปหากินแบบมะม่วงเปรี้ยวแซ่บๆน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆน้ำจิ้มปลาแดกเนาะ คือทรงสิได้กลับ อันเมืองไทยปีหน้าคิดว่านะ
ฮะ
ว่าคือทรงสิได้กลับเมืองไทยปีหน้า
อันนั้นที่ละสิ้นปี เอ้ยปีหน้าต้นปี ฉลองคริสต์มาสแล้ว
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
หลังปีใหม่น่ะ
ยังหรอก
หิวแล้ว
เสือนั้นไม่เพิ่นช็อกโกแลต
ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ กุหลาบขาวแม่เอ๋ย
ได้ เก่ง
ยังก็เป็นเบิร์ดเป็นเพลง ดอกดอกไม้มันงามเนาะ มันสีเขียว อืมเคี้ยวมันจะกรุบๆนะคะมะม่วงเนี่ย แต่ถ้า แต่เอ่อ มันจะมีสองแบบแบบลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่อย่างนี้เลย แบบอย่างนี้เลย แล้วก็ เอ้า อันนี้มันมาแต่ใส่วะ
ออกสีไปนะดูน้องสวยสวีเดน
อือฮึ
น้องสวยสวีเดน ไฮโซโก้เก๋
อือฮึ
นางไฮโซนั่งได้ดอกไม้ช่อเบ้อเร่อจาก แฟนป้า บ้านบ้านถูกไฟไหม้แต่ว่าคงได้ได้ได้งามกว่าเก่า
ปี ปีนี้ ปีนี้บ่ได้หยังเลย เลิศ
ถ่ายบ่ทันกลับไปเลยแหละแม่ดาวแต่แต่แม่ดาว
<laughs>
ติกะ อ่ะติกะบ่ได้ มันงามเลย
ก็ มื้อนี้ก็ อันขอลาไปก่อนนะจ๊ะค่อยพ้อกันคลิปใหม่เนาะจ๊ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วาด้วยนะคะ แล้วก็ก็อย่าลืมกดดิ้งดิ้งดิ้ง <laughs> กดดิ้งดิ้งดิ้งก็คือกินข้าว <laughs> บ๊ายบายค่ะ